พี่น้องเราสายบุญ ที่มาประชุมในวันนี้ รวมพิธี สร้างสมบุญเพื่อบำเพ็ญบารมี สวดมนต์ภาวนาเพิ่มคุณค่าให้ชีวิต ทุกคนมาวันนี้จงโชคดีทุกทุกคน สุขภาพพลานามัยทางกายใจให้สุขี ด้วยผลแห่งความดี ชีวิตนี้จงเจริญ กราบลา ทั้งพระพุทธ และพระธรรมพระสงฆ์พร้อม ด้วยจิตอันนอบน้อม พวกเราพร้อมกันกราบลา สิบนิ้วน้อมวันทา กราบงามงามลงสามที หันทาทา มิมายัง พันเต อา ปุชมา พาหุกิจามายัง พาหุการานิยา พาหุกิจามายัง พาหุการานิยา
ยสถานิตุมเหกรังมัญญตา
สาธุพันเตนิพพานะปัจจโยโหตุ